ชาวเน็ตถล่มด่าซาร่าหลังขอเงินเพิ่มค่าเลี้ยงดูน้องแม็กซ์เวลล์อ้างลูกไม่ได้กินแค่ข้าว ล่าสุดสาวซาร่าได้มาชี้แจงในส่วนของข้อ 3 ขอไมค์พิรัชต์เพิ่มเงินจาก 30,000 บาทเป็น 50,000 ว่าจริงๆใช้เงินวันละ 1,000 บาท ซึ่งน้องไม่ได้กินแค่ข้าว มีทั้งขนมผลไม้นมชีสอะไรที่อยากกินก็หาให้ เพราะเด็กกำลังโต ก็ต้องมีการบำรุงอย่างซาร่ายังอดได้ 50-60 บาทเราอยู่ได้ แต่บางครั้งก็ไม่ได้ให้บุตรเรากินแบบนี้ตลอด ไม่ใช่ว่าติดหรู ข้างทางน้องก็กินปกติ แล้วไหนจะค่าโรงพยาบาล เพราะบ้านซาร่าอยู่ภูเก็ต เวลามาทำงานที่กรุงเทพก็ต้องบินบ่อยๆ ถึงพ่อแม่ที่บ้านจะมีตังค์แต่ตัวซาร่าเองออกมาเลี้ยงบุตรและตัวเองไม่ได้ขอพวกท่านเลย นอกจากนี้ก็ยังมีค่าเรียนพิเศษต่างๆ ทั้งว่ายน้ำเต้น ซึ่งส่วนนี้ค่อนข้างแพง และถ้าถามว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ ซาร่าตอบไม่ได้ เพราะซาร่าอยากเลี้ยงบุตรให้กินดีอยู่ดี เรียนในสิ่งที่รักที่ชอบ เพื่อให้เขามีสังคมมีชีวิตที่ดี ก่อนที่จะถูกชาวเน็ตถล่มด่าอย่างหนักนั่นเองค่ะ